ครับผม
ทักทายกล้องก่อน
โอเคครับ one two three เอ เจ สวัสดีครับพวกเรา
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นร่วมเขาดาวน์ที่ไอคอนสยาม
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีแห่งนี้นะครับผมก็จะบอกว่าปีแล้วได้มาแล้ว
ใช่
ปีนี้ก็จะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์มารอให้ทุกคนได้ชมกันด้วยครับ
เรียกว่าพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะไหมยังไงบ้าง
เราพิเศษทุก stage อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ปีนี้มันพิเศษสุดๆครับ
เฮ้ย
จริงปะ
ไม่อยาก spoil เลย
ไม่อยาก spoil เดี๋ยวต้องรอดูดี
เออ
อยากให้อวยพรแฟนๆที่ไอคอนสยามหน่อยสิคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทุกคนได้กลับไปหาครอบครัวได้ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับ
เย้
อ่ะปีหน้า
inter fan ไหม inter fan
แฟนมาอวยพรแฟนครับ
Wow. Hello, we're ATLAS, and we want you guys to have a great time this Happy New Year and um, have spend lots of time with your families, lots of quality time, lots of love around, and we hope you guys travel safe and always be careful while driving. Thank you.
ค่ะปีหน้ากำลังจะมาถึงแล้ว เราจะมีความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
เอาเป็นว่าไม่นานเกินรอต้นปีมีอะไรพิเศษที่พิเศษจริงๆ
อ่า
มาให้ทุกคนได้
นี่แล้วกันเอาพรุ่งนี้ก่อน
เออ
พรุ่งนี้เลยฮะ
จะมีเลยเหรอ
เดี๋ยวจะมีปล่อยเป็น teaser ให้ดูแล้วก่อน
เฮ้ย
ดูก่อน
ดูละก่อน เป็น teaser ให้ดูก่อนละกัน
ติดตามที่ไหนไหนติดตามที่ไหน
ติดตามที่ ATLAS Official เลยครับ
แต่จะบอกว่า ATLAS นะครับมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนในทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ก็อยากให้เราติดตามดูว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าเราจะพาไปเดินทางที่ไหน จะพาไปสำรวจแนวเพลงยังไงกันต่อไปนะครับผม
เฮ้ยเพลงใหม่เหรอเนี่ย
เฮ้ยเพลงใหม่หรือเปล่าบ้างเออ
จริงปะเนี่ย
ได้ไหมว่าจะเห็นแบบเราแตกต่างไปจากเดิมยังไงกันบ้าง
ผมจะหล่อขึ้นมากๆเลยครับ
แค่นี้ก็หล่อพอแล้วพี่จู
อาจจะได้เห็นพี่จูล่างคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ยหมดยุคแล้วเออร์วินต้องมาแล้วได้แล้ว
ก็รอติดตามดูครับผมว่ามันเป็นปีปีหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับพวกเรา ATLAS ครับผม
ปีนี้ก็ผ่านไปแล้วอะปีนี้มีอะไรประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
อุ้ย
เยอะเลยครับ
ภูมิภูมิว่าไงภูมิ
ผมว่าหลักๆอ่ะปีนี้สำหรับพวกเราคืออ่ะอย่างแรกเลยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพวกเราเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราครับแล้วก็บัตรขายหมดเร็วมากแล้วคนดูเยอะมากก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เรารอคอยมานานครับผมก็ขอบคุณมากจะจดจำปีนี้ไปตลอดเลยครับ
ครับ
เหมือนมีแฟนๆรักเราเพิ่มมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆนะครับคือเราเห็นหน้า ALIZ ใหม่เยอะมากๆ คือรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยครับผมที่บ้านเรากำลังโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเป็น ALIZ กันนะครับ
ช่วงนี้เราเจอ fanboy เยอะครับ
ได้ครับ
Come on come on
โยโย่เจอเพื่อน
Be a friend you know
วันนี้ ATLAS มาในธีมอะไรคะ
เจ้าชายครับ
เจ้าชายร่างทอง
เออ
สยาม yeah
Yes
วันนี้เรามีโชว์เนาะอยากให้แต่ละคน spoil สามคำสำหรับโชว์วันนี้
โอ้ย
โอเค
สามคำสามโชว์นี้
ไม่
สามค
เอานึกว่าสามคนไหม
เอาเลยเอาเลยสามคำสามค
ไม่พิเศษ
ำใส่ไข่
ตื่นตื่นเต้น
โอเค
โอเค
ไม่ใช่คนดูตื่นเต้นผมเนี่ยตื่นเต้น
อ่า
ครับผม
สุดยอดมากเลย
อ่าสี่
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยโอ้ย
ดีที่สุด
แบบใหม่
สาม
เลย
เออ
ขอเพลงช้า
อ้าว
เจ็บกระดูก
อ้าว
มาแรงป่อง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคือแมลงป่อง
อะไรอ่ะ
อะไร
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
โดนกัดมาเมื่อคืน
เราดูครับเราดูเราดูจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆจริงหมายถึงว่าเราตื่นเต้นมากๆจริง
ได้
แล้วนี้เดี๋ยวเราอยากให้พูดถึงปี สองพันยี่สิบห้า ของแต่ละคนวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อ่าพูดถึงปี สองพันยี่สิบห้า ของแต่ละคนนะครับ
ครับผมสำหรับการลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย
วางแผนของ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมพวกเรา ATLAS ก็เตรียมผลงานหลายอย่างมา เพื่อที่จะปล่อยออกมาให้ ALIZ ทุกคนได้ได้รับชมแล้วก็รับฟังนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเอ่ออยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นในการรอชมทุกๆอย่างที่เราจะปล่อยออกมาครับผม
อ่ะพี่เจนล่ะพี่เจนล่ะ
เอ่อผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกอีกการเติบโตหนึ่งของพวกเรา ATLAS ครับผมพวกเราก็จะมีเอ่ออะไรใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าพวกเราจะมีความเอ่อประสบการณ์มากขึ้นที่จะมอบเอ่อมอบ performance แบบใหม่ให้ทุกคนครับผมในทุกๆงาน
ครับผมสำหรับผมนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวผมเองอยากจะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านพยายามเก่งขึ้นเรื่อยๆให้ ALIZ ภูมิใจครับผม
ครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า ผมจะพยายามเอาร่างทองกลับคืนมา
เฮ้ย
เออจะพยายามติดติดชอบการกิน ก็จะพยายามคุมหุ่นให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่างที่เคยทำมาตลอดนะครับผมเพื่อเพื่อทุกคนนะครับเพื่อ ALIZ ทุกคนที่ที่รักพวกเรานะครับและจะได้แบบไม่ผิดหวังในตัวพวกเรานะครับผม
ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ผมอยากเรียนจบแล้วครับ เพราะว่า
เรียนจบเรียนจบ
อยากจะเรียนจบแล้ว
อยากจะเรียนจบเลยเหรอ
จบ
ใช่
จบ
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้ว แล้วก็ยังอยากที่จะทำสิ่งนี้แบบให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับผมสำหรับปีหน้านะครับก็ช่วงนี้เห็น T-Pop กำลังจะก้าวเข้าสู่ในช่วงของเรื่องไงไปเอ่อ go inter แล้วก็ worldwide มากขึ้นอย่างเงี้ยพวกเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ออกไปนอกประเทศเพื่อแบบไปทำให้ประเทศไทยเนี่ย
อ่ามีคนรู้จักมากขึ้น
รู้จักมากขึ้น
ครับ
อ่าพูดพูดเรื่องงานไปเยอะแล้วผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ATLAS ทุกคนคิดว่าน่าจะต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วเพราะว่าปีนี้ก็แบบอ่ะป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจาก
เริ่มจากคนนี้ก่อน
ตอนนี้เลย
แต่ว่ารู้สึกว่าปีหน้าอ่ะต้องนอนเยอะขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นจะได้มีแรงเต็มร้อยเจอแฟนๆทุกคนครับ
เดี๋ยวเราให้ ATLAS เชิญชวนคนทางบ้านมาชมไลฟ์หรือว่าออกงาน งานนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของตัวเองได้เลยค่ะ
พี่เจษพี่เจษ
ครับผม สำหรับเอ่อผู้ชมทางบ้านทางไลฟ์นะครับ พวกเรา ATLAS นะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาดูโชว์ของเราวันนี้เนาะแล้วก็โชว์ของเอ่อศิลปินอื่นๆด้วย
ครับผม
เพราะว่าผมกล้าสัญญาเลยว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมโชว์พิเศษมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยครับผม
ครับผมสำหรับคนที่เดินทางมาไม่ได้นะครับจะบอกว่ามี live streaming นะครับผมซึ่งน่าตื่นเต้นไม่แพ้กับดูสดๆเลย
ใช่ถูก
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูมากนะครับ แล้วก็ Happy New Year นะครับผมมีความสุขมากในปีใหม่ปีนี้นะครับ
เย้
Happy New Year ครับ